กราบเรียน รองประธานหอการค้าจังหวัดระยอง ตัวแทนหอ
เพณีลอยกระทงขึ้น เพื่อส่งเสริมครับ ผมขอขอบพระคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ต่างๆได้นำบูธอาหารต่างๆมานำสินค้าในพื้นที่มาเป็น
สอง หนึ่งครับถ้าพร้อมแล้วนะครับวางบนแท่นได้เลย โอ้โห น้องบอยเห็นทุ่งไหมเอ่ย ขอ
ในโอกาสนี้ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะ ท่านไตรภพวงศ์ไตรรัตน์
อันนี้นี่ดังมากๆก็คือว่าชนะเลิศอันนี้ที่เราครับนี่ นะเรียนเชิญครับผมนะพี่ศิลาด้วยนะครับใจ ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งเอาไว้ในภพชาตินี้ ขอจง ต่อพระแม่คงคานับแต่บัดนี้ด้วยเถิด เรียนเชิญครับเราลอยร่วมกันได้เลยนะครับนะในช่วงนี้นะครับก็เป็นในเรื่องราว
ครับอาจารย์
ชั่วโมงไหมจ้า
ขายด้วย